สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมสมาชิกทุกท่านด้วยนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับจะเป็นสูตรคำนวณ 3 ตัวตรงแบบ 8 ชุดนะครับซึ่งเป็นสูตรใหม่ที่ผมจะมาคำนวณไว้ชมกันสำหรับท่านผู้ชมที่ติดตามนะครับก็จะเป็นแนวทาง งวดวันที่ 1 ธันวาคม 2567 ซึ่งในส่วนนี้นะครับที่เห็นก็จะเป็นสถิติที่สูตรนี้เดินมานะครับ3งวดติดเป็นสูตรระยะวางผลนะครับจะเป็นแบบ 8 ชุดตรงในงวดแรกที่สูตรเริ่มเดินคือในงวดที่962นะครับซึ่งในงวดแรกครับ หลักร้อยได้7กับ9ครับหลัก10ได้6กับ7หลักหน่วยได้2 1กับ2นะครับนำมาจับประกบชุด3ตัวที่ได้ก็เด่นที่8ชุดนี้นะครับ เลขที่9 6 2มาที่ชุดนี้ครับ ถูกเป็นงวดแรกนะครับ งวดที่2ครับหลักร้อยสูตรนี้ได้0กับ2หลัก10ได้3กับ4หลักหน่วยได้4กับ5ครับจับประกบชุด3ตัวที่ได้ มาที่ชุดนี้ครับ0 4 4นะครับถูกเป็น2งวด งวดที่3ที่ผ่านมาครับเลขที่ออกคือ2 2 1สำหรับสูตรนี้หลักร้อยได้0กับ2หลัก10ได้1กับ2หลักหน่วยก็ได้1กับ2นะครับนำมาจับประกบชุด3ตัวที่ได้ ดินที่8ชุด นะครับจะได้แบบ8ชุดแบบนี้นะครับ ชุดที่มาจะเป็นชุดนี้ครับ ชุดนี้เนาะ ซึ่งจะมีใน8ชุดนี้2 2 1นะครับ นี่คือสูตร3ตัวตรงนะครับดิ่งที่8ชุดนะครับวันนี้นะผมจะมาลงไว้ชมกันเป็นงวดแรกนะครับ ท่านที่สนใจสูตรใหม่สูตรนี้มาดูวิธีคิดสูตรนึงครับ ผมจะคำนวณให้ดูตั้งแต่ในงวดแรกนะที่สูตรเริ่มเดินนะครับ วิธีการคำนวณนะสูตร1จะเป็นสูตร ปักหลักร้อยนะครับ หลักร้อยบนบวกกัน2ครั้งหลัก10บนบวกกัน2ครั้งหน่วยบนบวกกัน1ครั้งบวกด้วย8คงที่นะ นี่จะเป็นวิธีคิดสูตรหลักร้อยครับ2บวก2เป็น4บวก5เป็น9 9บวก8เป็น17ชั้นได้7กับ9นี่คือหลักร้อยครับ สูตรต่อมานะสูตร2ครับวิธีคิดสูตรที่2เป็นสูตรเด่นหลัก10ครับ นำหลักแสนหลักพันครับหลัก10กัน1ครั้งบวกที่10หน่วยล่างและบวกที่1คงที่ครับ7บวก8เป็น15บวก21 26 35 36บวกแล้วได้6กับ7นี่คือหลัก10ครับต่อมาสู่หลักหน่วยครับ วิธีคิดหลักหน่วยครับนำหลักหน่วยบนบวกที่10หน่วยล่างแล้วก็บวกที่2คงที่อีกครั้ง5บวก5เป็น10บวก9 19บวก2นี้21ครับชั้นได้1กับ2นะครับทีนี้เรานำมาจับประกบชุด3ตัวเดิมครับ นะซึ่งจะได้แบบนี้นะครับเลขที่ออกถ้าจะ665วันนั้นออก962ครับ เราก็มาดูครับใน8ชุดนี้นะ ก็มาที่ ชุด962ในชุดนี้ซึ่งจะมีใน8ชุดครับออก962นะครับถูกเป็นงวดแรก นี่คืองวดที่สูตรเริ่มเดินนะครับ งวดต่อมาครับมาคำนวณเทียบเลยครับสถิติในงวดที่2นะครับ110หน่วยนะครับในงวดที่2นะครับ ทีนี้ผมจะนำเลขที่ออกในงวดนี้ครับก็จะมาตั้งคำนวณดูกันก็จะเป็นในงวดที่ออก962ครับ หลักร้อยที่ได้ในงวดที่2นะครับ เด่น0กับ2นะครับวิธีคิดก็นำหลักร้อยบวกกัน2ครั้งครับหลัก10บวกกัน2ครั้งหลักหน่วยบวก1ครั้งบวก8คงที่อีกครั้ง8บวก2เป็น10 12 20บวกกันได้0กับ2นี่คือหลักร้อยครับ สูตรต่อมานะสูตร2ครับหลักแสนบวกหลัก พัน บวกหลัก10บนบวก10ล่างหน่วยล่างบวก1คงที่ครับ4บวก2เป็น6บวก6 12บวก1 13ได้3กับ4นี่คือหลัก10นะครับหลัก10ในงวดที่2ได้3กับ4ครับ สูตรต่อมาสูตรหลักหน่วยครับ หลักหน่วยบนบวก10หน่วยล่างแล้วก็บวก2คงที่ครับ2บวก0บวก2คงที่เป็น4ชนะ4กับ5นะครับ ทีนี้ก็นำมาจับประกบชุด3ตัวดูครับ ในงวดที่2เลขที่ออกคือ0 4 4ครับ ซึ่งมาที่ชุดนี้นะครับ ถูกเป็น2งวดครับ งวดต่อมานะครับสถิติในงวดที่3นะครับหลักร้อยสูตรนี้นะในงวดที่3คำนวณออกมาได้0กับ2หลัก10ได้1กับ2หลักหน่วยก็ได้1กับ2ครับมาคำนวณด่วนครับ มาเริ่มกันที่สูตรแรกครับเป็นสูตรหลักร้อยหลัก วิธีก็นำหลัก ร้อยบวกกัน2ครั้งครับ ตำหลัก10บวกกัน2ครั้ง หน่วยบนบวกกัน1ครั้งแล้วก็บริ8คงที่อีกครั้งครับ8บวก4เป็น12บวก8เป็น20ครับได้0กับ2นี่คือหลักร้อยที่ได้ในงวดที่3นะครับเด่น0กับ2ครับต่อมาสูตร2ครับหลักแสนบวกหลักพัน หลัก10บน1ครั้งครับ10ล่างบวก1ครั้งหน่วยล่างบวกกัน1ครั้งแล้วก็บริเลขคงที่ครับ5บวก6เป็น11บวก4 15 18 21บวกกันได้1กับ2นี่คือหลัก10ครับ สูตรต่อมาสูตร3นำตำแหน่งหลักหน่วยบนบริหลัก10ล่างหน่วยล่างแล้วก็บริ2คงที่อีกครั้งครับ4บวก3เป็น7บวก2เป็น9 9บวก2เป็น11นี่คือผลลัพธ์ที่ได้ใน นี่คือหลักหน่วยครับที่ได้ดิน1กับ2เนาะ นำมาจับประกบชุด3ตัว ที่ได้ด้วยครับก็จะเป็น0 1 1นะครับเป็น0 1 2 0 2 1ได้0 2 2ครับ ชุดต่อมาครับจะเป็นชุด2 1 1 2 1 2ครับเป็น2 2 1และชุด2 2 2เลขที่ออกในงวดที่3ที่ผ่านมาออก2 2 1ครับ ก็มาที่ชุดนี้นะครับ นี่ครับออก2 2 1วันนี้ก็จะมาคำนวณลงมาชมกันเป็นงวดแรกนะครับสำหรับเลขชุด3ตัวบนนั้นดิ่งที่8ชุดนะครับ อันนี้จะเป็นที่มาที่ไปนะสำหรับเลขชุด3ตัวตรงนะครับเด่นที่8ชุดนะครับ สูตรนี้ครับเดินมา3งวดติดนะวันนี้ก็จะเป็นงวดที่4ครับ ถ้าสนใจสูตรนี้มาดูกันครับเริ่มที่สูตรแรกนะเป็นสูตรหลักร้อยครับ วิธีก็นำตำแหน่งหลักร้อยบวกกัน2ครั้งครับหลัก10บวกกัน2ครั้งหลักหน่วยบวกครั้งบวกที่8คงที่นะครับ4บวก4เป็น8บวก1เป็น9 9บวก8คงที่17ฉันได้7กับ9ครับนี่คือหลักร้อยที่ได้งวดนี้ครับ ต่อมาครับสูตรที่2ครับหลักแสนหลักพันครับหลัก10บวก1ครั้งครับ10ล่างบริหน่วยล่างแล้วก็บริเลขคงที่ครับ1บวก7เป็น8 8บวก2เป็น10 13บวก8 21 22ได้2กับ3นี่คือหลัก10ครับต่อมาสู่3หลักหน่วยบวกด้วย10ล่างครับหน่วยล่างบวกด้วย2คงที่1บวก3เป็น4 4บวก8เป็น12บวก2เป็น14ครับฉันได้4กับ5นี่คือหลักหน่วยครับ แต่ทีนี้ก็นำทั้ง3สูตรที่เดินดีนำมาจับประกบชุด3ตัวเดิมครับที่ได้ก็จะเป็น7 2 4ครับจะเป็น7 2 5นะครับถ้า7มาเนาะในวันนี้นะครับ ก็จะเป็น7 3 4 7 3 5ครับก็จะเป็น9 2 4 9 2 5ครับจะเป็น9 3 4 9 3 5ซึ่งจะได้แบบนี้นะครับนี่คือเลขชุด3ตัวบน สำหรับงวดนี้กันที่คำนวณออกมานะได้จากสูตรเดินดีนะครับ ก็นำไปพิจารณาดูนะครับสำหรับเลขชุด3ตัวบนในงวดนี้นะที่ได้จากสูตรใหม่สูตรนี้นะครับ ถ้าเรายังมั่นใจอยู่แคปหน้าจอกันไว้นะครับ ถ้าเราจะยึดตามสูตรนี้ครับวันนี้เนาะหลักร้อยดิน7กับ9ครับหลัก10ดิน2กับ3หลักหน่วยดิน4กับ5ครับ นี่คือแนวทาง งวดวันที่1ธันวาครับ สุดท้ายนี้ขอ FC ทุกท่านโชคดีครับ แล้วพบในคลิปหน้าสวัสดีครับ